ภาพล่าสุด ฟิล์มรัฐภูมิหลังผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่ว ก่อนหน้านี้แฟนคลับแห่เป็นห่วงหนักมากเลยทีเดียวค่ะ หลังจากที่นักร้องนักแสดงหนุ่มชื่อดังฟิล์มรัฐภูมิโตคงทรัพย์ต้องทำการผ่าตัดลิ้นหัวใจรั่วระยะสุดท้าย ในวันที่ 9 สิงหาคม 65 ที่ผ่านมา หลังจากที่เจ้าตัวเลื่อนมาหลายครั้งแล้ว เพราะติดงาน ซึ่งอาการตอนนี้ปลอดภัยดี แฟนๆ ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เพราะหนุ่มฟิล์มก็ยังออกมาโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวอัปเดตอาการของตัวเองอยู่ตลอด หลังผ่าตัดเสร็จ ในขณะเดียวกัน หนุ่มฟิล์มก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวครั้งแรก ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์ภาพในขณะที่ตัวเองกำลังนอนรักษาตัวเองอยู่ในห้องพักฟื้น พร้อมแคปชั่นว่ากลับมาแล้วครับ 3 วันที่หายไป อยากขอบคุณทีมแพทย์โรงพยาบาลรามา ที่ดูแลผมดีมาก และคนสำคัญอีกหนึ่งท่าน ต้องขอบคุณอาจารย์สยามค้าเจริญ การผ่าตัดแผลเล็กเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่อาจารย์เก่งมากจริงๆครับ ผมไม่เจ็บแผลเลย ไม่ได้ท่านผมคงแย่ และขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ผมนะครับ ขอบคุณที่รักกันนะครับ เดี๋ยวแข็งแรงแล้วเจอกันนะครับทุกคน อัปเดตล่าสุด หลังเข้ารับการผ่าตัดครบ 6 วัน เริ่มมีการฝึกบริหารปอด ฝึกเดินกายภาพให้ร่างกายแข็งแรง ตอนนี้ร่างกายเริ่มกลับมาปกติดีทุกอย่าง คุณหมอบอกว่าเร็วๆนี้ก็กลับบ้านได้แล้วนะคะ แฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว เชื่อว่าอีกไม่นานหนุ่มฟิล์มต้องกลับมาแข็งแรงดีแน่นอนค่ะ